ค่ะ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับในการซ่อยเหลือนะครับเกี่ยวกับแรงงานไทยที่เดินทางกลับประเทศอิสราเอลนั่นเองนะฮะที่จังหวัดอุบลราชธานีครับเพิ่นก็ได้มีพิธีผูกคอต่อแขนรับขวัญนะครับและก็ให้กำลังใจแรงงานที่เดินทางกลับจากประเทศอิสราเอลและก็มีการซ่อยเหลือในด้านต่างๆนำนะครับ ทางด้านนายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นก็ได้มอบหมายให้ศูนย์ซ่อยเหลือแรงงานและก็ติดตามสถานการณ์ความบ่สงบในประเทศอิสราเอลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับไปเทื่อนี้ครับเพิ่นลงพื้นที่ไปพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมและก็ให้กำลังใจแรงงานไทยที่เดินทางกลับจากประเทศอิสราเอลนะครับกรณี สถานการณ์ความบ่สงบในประเทศอิสราเอลเนี่ยแหละฮะโดยไปเทื่อนี้ครับก็มีการมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคและการให้ความรู้พร้อมทั้งปรึกษาทางกฎหมายนะครับพร้อมทั้งการแจ้งสิทธิประโยชน์จากสงครามประเทศอิสราเอลนะฮะทั้งที่เป็นสิทธิประโยชน์ทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งอิสราเอลนำรวมถึงนะครับในกรณีที่แรงงานยังว่างงานอยู่พร้อมทั้งญาติในครอบครัวของแรงงานก็มีความประสงค์ต้องการพัฒนาทักษะในการทำงานนะครับหรือการประกอบอาชีพสามารถเข้าฝึกอบรมทักษะในการประกอบอาชีพได้ฟรีกันเลยโดยบ่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับสำหรับผู้แทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพิ่นก็ได้ประเมินสภาวะนะครับผู้ได้รับผลกระทบและกับครอบครัวอย่างรอบด้านตามสภาพปัญหาต้องบอกว่าหากเข้าเกณฑ์ครอบครัวเปราะบางนะครับเพิ่นก็สิรับวินิจฉัยวางแผนและให้ความช่วยเหลือหรือส่งต่อความช่วยเหลือต่อไปนำนะครับสำหรับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีและทีม MCAT นะครับของอำเภอเพิ่นก็ได้ประเมินปัญหาทางสุขภาพจิตแรงงานและขยญาติทั้งนี้นะฮะก็ได้พูดคุยให้กำลังใจปลอบขวัญเยียวยานะครับและกจิตใจนะฮะเป็นการเบื้องต้นนำโดยให้รพสตและก็อสมของชุมชนนะครับให้ติดตามเยี่ยมและก็ให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องจำนวน3รายครับพี่กุ้งครับนี่ฮะมีการผูกคอต่อแขนนะครับผมแล้วก็เอิ้นขวัญมาเด้อขวัญเอ้ย
ค่ะ ว่าจั่งซี้ตั่วค่ะ
ว่า
ร้ายกวดหนีร้ายกวดหนีดีกวดเข้า
ดีกวดเข่า
ค่ะ
นะฮะเพิ่นกับไปเทื่อนี้นะครับกับบรรยากาศอบอุ่นครับหน่วยงานภาครัฐเพิ่นก็ลงพื้นที่ไปให้ขวัญและก็กำลังใจไปมอบสิ่งของนำอุปโภคบริโภคนำนะครับพร้อมทั้งไปผูกคอต่อแขนเอิ้นขวัญนะฮะให้กลับคืนมาอยู่กับเนื้อกับตัวพร้อมทั้งไปเทื่อนี้ก็ไปให้คำปรึกษาด้านสิทธิประโยชน์นำนะครับไปเทื่อนี้ฮะไปที่ตำบลพรสวรรค์ที่อำเภอน่าจะรวยครับและก็ที่ตำบลนากระแซงอำเภอเดชอุดม
ค่ะ
พร้อมทั้งที่ตำบลโนนกระเล่นที่อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะฮะ
ค่ะ การเอิ้นขวัญและก็การปลอบขวัญได้ดีที่สุดก็คือการผูกแขนนะคะในแบบอีสานบ้านเรานั่นเองนะคะ
ครับ